สวัสดีครับ วันนี้ก็มาทำตามที่สัญญาไว้นะครับว่าจะมาแนะนำ Deck ของ Brave Token กันเลยนะฮะก่อนที่จะเข้าใน Master Duel โอเคกันครับ อย่ารอช้ากันเลย เราไปดูกันที่เฟกของใบแรกกันเลยนะฮะ ใบนี้นะฮะจะเป็นเวทหลักของ Brave Token นะเพราะจะเอาไว้อัญเชิญ Brave Token นั่นเอง โอเคเอฟเฟกของมันก็คือ เราสามารถสั่งใช้งานการ์ดชื่อนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น ใน turn ที่เราสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ เราจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกของ monster ที่เราควบคุมได้บนสนามยกเว้น monster ที่ถูกอัญเชิญมาแบบพิเศษ เอฟเฟกแรก ถ้าเราไม่ได้ควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา ให้อัญเชิญแบบพิเศษ Brave Token ลงมาบนสนามของเรา จากนั้นถ้าเราไม่มีการ์ดเวทต่อเนื่องใบนี้อยู่บนสนาม เราสามารถนำการ์ดเวทต่อเนื่องใบเนี้ยจาก deck ของเราหนึ่งใบ มาวางบนโซนเวทกับดักได้ ต่อไป ของใบนี้เอฟเฟกของตัว 3 ดาวตัวนี้ก็คือ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์1 2 3 ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้น ถ้าเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา เราสามารถอัญเชิญแบบเศษการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือมาบนสนามได้ เอฟเฟกต์ที่ 2 เราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่อยู่บนมือของเรา หรือที่อยู่ในสุสานของเราออกนอกเกม จากนั้นนำการ์ดเวทที่อัญเชิญ Brave Token จากใน deck ของเราขึ้นมือหนึ่งใบ เอฟเฟกต์ที่ 3 ถ้าเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา เราสามารถนำการ์ดเวทมนต์ที่มีคำว่า Brave Token ระบุอยู่ในเอฟเฟกต์การ์ดจาก deck ของเราหนึ่งใบมาวางหงายหน้าอยู่บน field zone ได้ หรือก็คือเอาเวท field มาแปะนั่นเองโอเคมาที่ตัวต่อไปเลย ตัว7ดาวธาตุลมตัวนี้นะฮะ เอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 1 และเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกแรกในช่วง main phase ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม ถ้าเราไม่ได้ควบคุม monster ใดๆอยู่บนสนามของเราเลย หรือเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือได้ เป็น Quick Effect นะฮะ เอฟเฟกที่ 2 ใน turn ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้ เมื่อมีการสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกการ์ดที่ถูกสั่งใช้งาน และเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนาม เราสามารถนำการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมอยู่กลับเข้า deck เจ้าของการ์ด และเมื่อทำเช่นนี้ทำให้การสั่งใช้งานเอฟเฟกนั้นไร้ผลและทำลายการ์ดใบนั้นซะเป็น Quick Effect นะฮะเหมือนกันโอเคนะฮะต่อไปก็จะเป็นตัวธาตุไฟสี่ดาวนะฮะเอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 1 และเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกแรก ถ้าเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา เราจะสามารถอัญเชิญแบบเศษการ์ดใบนี้จากบนมือได้ เอฟเฟกที่ 2 ถ้าเราไม่ได้ควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา การ์ดใบนี้จะไม่สามารถโจมตีได้ และก็เอฟเฟกที่ 3 ในตอนจบช่วง Battle Phase ที่ monster ที่ระบุคำว่า Brave Token ระบุอยู่ในเอฟเฟกทำการต่อสู้ เราสามารถนำการ์ดเวทกับดักที่มี Brave Token ระบุอยู่ในเอฟเฟกการ์ดจากใน deck ของเรา1ใบม มาหมอบไว้ในโซนเวทและกับดักของเรา ตัวต่อไปนะฮะ7ดาวธาตุมืดนะฮะเอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 1 และเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกแรกในช่วง main phase ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ตาม เราไม่ได้ควบคุม monster อยู่บนสนามเลย หรือว่าเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากบนมือของเรามาบนสนามได้เป็น Quick Effect นะฮะเอฟเฟกที่ 2 ถ้าเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา เราสามารถเลือกการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่สูงสุด 2 ใบ จากนั้นเปลี่ยนการควบคุมการ์ดใบนี้ไปให้ฝ่ายควบคุม และเอาการ์ด2ใบนั้นกลับขึ้นมืออีกฝ่าย เป็น Quick Effect นะฮะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นการ์ดเวทต่อเนื่องนะฮะเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือเราสามารถใส่ใช้งานเอฟเฟกที่ 1 และเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้ได้ turn ละครั้งเอฟเฟกแรกในช่วง main phase ของเรา เราสามารถนำ monster ที่มีคำว่า Brave Token ระบุไว้ในเอฟเฟกการ์ดจาก deck ของเรา 1 ใบขึ้นมือ จากนั้นส่งการ์ดที่อยู่บนมือของเราลงสุสานเอฟเฟกที่ 2 ถ้ามี monster ที่ถูกอัญเชิญมาแบบปกติหรือแบบพิเศษมาบนสนามของผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้ได้สำเร็จ เราสามารถนำการ์ดเวทมนต์สวมใส่ที่ระบุคำว่า Brave Token ระบุไว้ในเอฟเฟกการ์ดจากใน deck ของเรา 1 ใบขึ้นมือ หรือจะนำไปสวมใส่ให้กับ Brave Token ก็ได้เอฟเฟกที่ 3 ตราบที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บนโซนเวทกับดักของเรา ในแต่ละ turn ครั้งแรกที่ monster ที่เราควบคุมอยู่บนสนามที่มีการ์ดสวมใส่ จะถูกทำลายจากการต่อสู้ monster ข้างต้นนั้นจะไม่ถูกทำลายโอเคนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นนี่นะฮะ เอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็คือ เราสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 2 และเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกแรกเราสามารถควบคุมการ์ดใบนี้ได้เพียงใบเดียวบนสนาม เอฟเฟกที่ 2ตราบใดที่การ์ดใบนี้สวมใส่ monster ที่มีเอฟเฟกอยู่ เราสามารถเลือกการ์ดที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่1ใบบนสนามนำการ์ดที่เลือกนั้นกลับขึ้นมือเจ้าของ เอฟเฟกที่ 3 ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานของเรา เราสามารถเลือก Brave Token ที่เราควบคุมอยู่บนสนาม1ใบนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานไปสวมใส่ให้กับโทเค็นที่เลือกนั้นแล้วก็คือเอาไว้ถ้าการ์ดใบนี้ถูกทำลายจะเลือก Brave Token แล้วก็กลับไปสวมได้นั่นเอง โอเค เวทสวมใส่ใบต่อไปเลย เป็นดาบนะฮะ เอฟเฟกของมันก็คือ เราจะสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 3 ของการ์ดใบนี้ได้เพียง turn ละครั้ง เอฟเฟกแรกเราสามารถควบคุมการ์ดชื่อเนี่ยได้บนสนามได้เพียงใบเดียวเท่านั้น เอฟเฟกที่ 2 monster ที่สวมใส่การ์ดใบนี้อยู่จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นตามจำนวน monster ที่มีชื่อแตกต่างกัน ที่มีระบุคำว่า Brave Token อยู่ในเอฟเฟกการ์ดไว้คูณด้วย 500 เอฟเฟกที่ 3 ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสาน เราสามารถเลือก Brave Token ที่เราควบคุมอยู่บนสนามของเรา 1 ใบนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานไปสวมใส่ให้กับโทเค็นตัวนั้น ก็จะเหมือนกับการ์ดใบเมื่อกี้นี้เลยนะฮะ ต่อไปนะฮะเวทสวมใส่ผีเสื้ออันนี้นะฮะเอฟเฟกของมันก็คือเราจะสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกที่ 3 ได้เพียง turn ละครั้งเท่านั้นนะฮะก็เอฟเฟกแรกเราสามารถควบคุมการ์ดชื่อนี้บนสนามได้เพียง 1 ใบเท่านั้นนะเอฟเฟกที่ 2ตราบใดที่ monster ที่สวมใส่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน monster zone ของเรา monster ที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่ทั้งหมดบนสนามจะมีพลังโจมตีลดลงตามจำนวน monster ที่มีชื่อแตกต่างกัน และมีเทคระบุเกี่ยวกับ Brave Token ไว้ในเอฟเฟกการ์ดที่เราควบคุมอยู่บนสนามใบละ 500 เอฟเฟกต์ที่ 3 ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานของเรา เราสามารถเลือก Brave Token ที่เราควบคุมอยู่บนสนาม1ใบ และนำการ์ดใบนี้ที่อยู่ในสุสานของเราไปสวมให้กับโทเค็นได้ หรือก็คือเอฟเฟกต์ที่ 3 ของไอ้3ใบเนี้ยมันจะเหมือนกันหมดเลยนะฮะจำต่อไปนะฮะก็จะเป็นเวท field นะฮะเอฟเฟกต์แรกของไอเวท field ใบนี้นะฮะตราบใดที่เราควบคุม monster ที่สวมใส่กับการ์ดเวทสวมใส่ใบนี้อยู่นะฮะผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์การ์ดในช่วง Battle Phase ได้เอฟเฟกต์ที่ 2 turn ละครั้งเมื่อ Brave Token ที่เราควบคุมอยู่สนามทำลาย monster ของฝ่ายตรงข้ามจากการต่อสู้ได้สำเร็จ เราสามารถทำความเสียหายใส่ฝั่งตรงข้ามตามพลังโจมตีตั้งต้นของ monster ที่ถูกทำลายไปได้นะฮะเอฟเฟกต์ที่ 3 turn ละครั้ง ถ้าเราสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่ 2 การ์ดใบนี้ใน turn นี้ เราสามารถนำการ์ดเวทมนต์ที่ระบุเกี่ยวกับ Brave Token ในเอฟเฟกต์การ์ดจาก deck ของเรา หรือที่อยู่ในสุสานของเรา1ใบกลับขึ้นมือได้นะฮะยกเว้นการ์ดเวท field ใบนี้เวท field ใบต่อไปกันเลยเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้เนี่ยก็คือนะตราบใดที่เราควบคุม monster ที่สวมใส่การ์ดสวมใส่ใบนี้อยู่นะฮะการ์ดที่สวมใส่การ์ดใบนี้อยู่อ่ะมันจะไม่รับเอฟเฟกต์ที่ถูกสั่งใช้งานโดยฝ่ายตรงข้ามนะฮะ และก็เอฟเฟกต์ที่ 2 ของมันก็คือแต่ละครั้งนะฮะ เมื่อ Brave Token ที่เราควบคุมอยู่บนสนามทำลาย monster ฝั่งตรงข้ามจากการต่อสู้ได้สำเร็จ เราจะสามารถจั่วการ์ดได้1ใบ เอฟเฟกต์ที่ 3 แต่ละครั้งนะ ถ้าเกิดเราสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ที่ 2 เนี่ย เราจะสามารถนำการ์ดเวทมนต์ที่ระบุคำว่า Brave Token ไว้ในเอฟเฟกต์นะฮะ จาก deck ของเราหรือที่อยู่ในสุสานของเรา1ใบกลับขึ้นมือเราได้นะฮะ ยกเว้นเวท field ใบนี้ โอเคนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของการ์ดกับดักนะฮะ เอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา เลือก monster ที่ควบคุมอยู่บนสนาม1ใบที่สวมใส่การ์ดเวทสวมใส่ที่ระบุเกี่ยวกับ Brave Token อยู่ในเอฟเฟกต์การ์ดนะฮะทำลาย monster ที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือน้อยกว่า พลังโจมตีของ monster นั้นที่เราเลือกที่ฝ่ายตรงข้ามควบคุมอยู่ทั้งหมด จากนั้นเราสามารถนำการ์ดเวทมนต์สวมใส่ที่มีคำว่า Brave Token ระบุไว้ในเอฟเฟกต์การ์ดที่อยู่บนมือหรือที่อยู่ในสุสานของเรา1ใบไปสวมใส่ให้กับ monster ที่เราควบคุมอยู่บนสนาม1ใบนะฮะต่อไปนะฮะเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าเราควบคุม Brave Token อยู่บนสนามของเรา อัญเชิญแบบพิเศษ monster ที่มีชื่อแตกต่างกันที่อยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานของเราจำนวน 2 ใบ มาบนสนามของเรา แต่ monster ที่ถูกอัญเชิญมาจากเอฟเฟกต์นี้จะถูกนำออกนอกเกม เมื่อถูกนำออกนอกเกมจากบนสนาม เราสามารถนำการ์ดเวทมนต์สวมใส่ที่เขียนว่า Brave Token ที่ระบุไว้ในเอฟเฟกต์การ์ดของเราที่อยู่บนมือหรือในสุสานของเรา1ใบไปสวมให้กับ monster ที่เราควบคุมอยู่บนสนามของเรา1ใบนะฮะ จบกันไปแล้วนะสำหรับเอฟเฟกต์ของ Brave Token ทั้งหมดนะฮะ ส่วนถ้าเกิดที่จะเข้าใน Master Duel นะผมว่าไม่แน่ใจว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะเข้ามาพร้อมกันด้วยหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดตามโลกจริงเนี่ย ไอ้ใบเนี้ยจะเข้ามาที่หลังเลยไปนะฮะแล้วผมก็จะพาไปดู ถ้าเกิดเราจะเอา Engine ของ Brave Token เนี่ยไปใส่ไว้ใน deck ของเราเนี่ย เราจะต้องใช้การ์ดอะไรบ้างนะฮะ ประมาณไหนนะ โอเคนะไปกันเลย และนี่ก็คือ Engine ที่เราจะใส่ของ Brave Token นะฮะ ที่เราจะเอาไปใส่ไว้ใน deck ของเรา ก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดมาแบบโคนามิใจดีนะฮะ จะให้เราเล่นแบบไม่มี limit 2 limit 1เลยนะฮะ เราก็จะใส่ใบนี้ 3 ใบนี้ 3 นะฮะ โอเค เดี๋ยวก็จะพาไปดู combo คร่าวๆเลยนะ ถ้าเกิดเราใส่ engine ประมาณนี้ นี่นะฮะ นี่ก็จะมาเป็น อันนี้ก็จะเป็น combo ของ Brave Token คร่าวๆนะ ถ้าเกิดเราใส่เทคการ์ดประมาณนั้นนะฮะ โอเค ไปเริ่มดูกันเลย ไอ้การ์ดบนมือนี้ก็จะเป็นอะไรก็ได้นะหนึ่งใบ เพราะเราจะเอาไว้ทิ้งเฉยๆ โอเค นี่นะ สิ่งที่เราก็จะได้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ โอเคนะฮะ จากที่ดูไปแล้วนะฮะ ก็จะประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดใส่ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดไม่มีอะไรพลิกแปลงอย่าง แบบ limit หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็จะไปแนะนำ deck ที่เล่นกับ Brave Token แล้วมันจะโหดๆเลยนะฮะ โอเค แล้วผมก็ขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะฮะ ผมไม่สามารถหา replay ที่ผมเล่นไว้ได้นะฮะ เพราะผมก็ไม่ค่อยถนัด deck นี้นะ เพราะผมก็ยังไม่ค่อยได้เล่นมากเท่าไหร่ ก็ได้แค่จับนิดๆหน่อยๆนั่นเอง ผมก็ขออภัยนะไว้มานะมานีมานีมานะที่นี้ด้วยนะฮะ โอเคฮะงั้นก็ไปต่อกันเลย deck แรกที่จะแนะนำเลยก็คือจะเป็นแพงคิดนะฮะ ก็จะค่อนข้างจะเล่นกับ Brave Token ได้โหดกันเลยทีเดียวเชียว ก็จะที่ใส่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ที่ใส่ก็จะเป็นนี่แหละครับ เพิ่มในส่วนของ Engine Brave Token เข้าไปอย่างที่บอกเลย โอเค แล้ว deck ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ Phantom Knight นั่นเองนะฮะ ก็จะใส่เหมือนกันเลยนะฮะ ก็จะเป็นใส่ Engine เพิ่มเข้าไป เพื่อทำให้ deck มันเล่นได้ง่าย แล้วก็จะโหดมากขึ้นนั่นเองนะฮะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากเล่นในส่วนของไอ้2 deck นี้เลย ผมว่าจะมี deck ของ Brave Token ไว้โดยเฉพาะเลยนะฮะ ที่จะมี Brave Token เพียวๆไว้เลย นี่ก็จะเป็น deck นี้เลย ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็จะใส่อย่างละ3ใบนะฮะ แล้วก็จะมีเวทสวมใส่ใส่ดาบ2ใบ แล้วก็ใส่ผีเสื้อ1ใบนะฮะ ส่วนไหนี่ก็จะเป็นไหมูฟนะ เราจะไม่เล่นเอ็กต้าหรือเอ็กต้าเราก็จะใส่เป็นอะไรก็ได้ ตามที่ชอบเลยนะฮะ โอเคนะครับผมสำหรับ Brave Token คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะได้เจอกันอีกทีแน่นอนนะ ตอนที่เข้าไปใน Master Duel กันแล้วนั่นเองฮะ สำหรับในครั้งนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ
僕はさよならが欲しいんだ。ただ。